บัตรคนจนดูด่วนเลยนะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี้รับเงิน เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทข่าวจริงหรือไม่ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะบุ๋มก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพี่ป้าน้าอาที่สอบถามบุ๋มกันเข้ามานะคะเกี่ยวกับเงินที่จะเข้าในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านี้นะคะจะได้ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทจริงหรือไม่นะคะวันนี้หาข้อมูลดีๆมาฝากกันแล้วนะคะแต่ก่อนไปรับชมค่ะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกวันค่ะเอาละค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะคะมีข่าวที่ว่าจะแจกเงินนะคะในในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทนั้นนะคะก็มีข่าวออกมาแล้วนะคะก็เป็นเพียงการหารือเท่านั้นนะคะเป็นเพียงการแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่จะมีให้แก่ประชาชนนะคะในช่วงวันวาเลนไทน์แล้วก็ประจวบเหมาะกับในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สี่ก็กำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะตอนนี้นะคะก็กำลังจะนำเข้าในที่ประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะส่วนความคืบหน้าเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนั้นจะอนุมัติวงเงินเท่าไหร่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้กับพี่ป้าน้าอาผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านได้รับทราบกันนะคะว่าจะแจกให้เท่าไหร่วงเงินเท่าไหร่หรือว่าจะเจ็ดแปดร้อยเหมือนช่วงที่ผ่านมาหรือไม่อยากให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรเนาะโอเคนะคะไม่อยากให้พลาดกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็เตรียมรอลงทะเบียนในรอบใหม่นี้นะคะก็จะมีการหารือนะคะประชุมกันอีกครั้งนะคะว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในเมื่อไหร่นะคะก็ยังไงก็ติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดกันอีกทีนะคะสำหรับกลุ่มรายใหม่ที่ต้องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะคือรายเก่าก็ต้องลงทะเบียนใหม่หมดเลยนะคะคือจะมีการนำเข้าระบบ เอ ไอ เข้ามาคัดกรองนะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าเกณฑ์ก็คือปัดตกรอบไปเลยนะคะแล้วก็จะมีการตั้งคณะกรรมการคัดกรองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ลงผ่านสถานที่ที่ลงให้นะคะที่จัดให้ในท้องถิ่นนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่ป้าน้าอาคนไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยข้อมูลในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะคะเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลจากทางรัฐบาลมาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพี่ป้าน้าอากันแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ